สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะมีการทำนายนะคะ ดวงประจำวันนะคะนะจากตรงนี้นะคะสำหรับคนทั้งเจ็ดวันค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นั่นเองค่ะนะเป็น ดวงนะคะของประจำวันอาทิตย์ที่ห้าตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะนะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความรักการงานการเงินสุขภาพไพ่อยากบอกอะไรนะคะนะ อะไรที่เราแบบว่า สิ่งดีๆเข้ามา สิ่งที่ควรระมัดระวังรวมถึงเลขนำโชคนั่นเองค่ะ นะคะตรงนี้นะ ไพ่ตรงนี้นะคะสำหรับนะคะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ก่อนเลยละกันนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ โอเคค่ะในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรักนะ ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักนะเอาเป็นว่าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะนะในเรื่องของความรักถ้าเป็นคนโสดนะคะพี่เห็นว่านะคะเอ่อเรื่องของคนโสดเนี่ยจะเกณฑ์มีคนรักดีๆนะคะเข้ามา คนที่เขาเป็นคนดีรักจริงนะคะแล้วก็รักเดียวใจเดี่ยวนะคะเป็นคนที่มีศีลธรรมอยู่ในจิตใจนะคะนะตรงนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะในวันที่ ดวงของคุณนะคะในในวันอาทิตย์ที่ห้าตุลาคมอะค่ะนะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่เห็นว่าจากตรงนี้เป็นคนที่ ค่อนข้างจิตใจดีสุขุม นะคะเรา อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจนะคะแบบนี้นะถ้าคนโสดนะคะรวมถึงถ้าเป็นคนมีคู่นะพี่ก็ยังเห็นว่า คู่ของคุณนะคะเป็นคนที่เขาค่อนข้างที่จะ รักษาคำพูดนะคะรักษาสัจจะเป็นคนซื่อสัตย์รวมถึงเป็นคนที่ พี่มองในเรื่องของเขาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดด้วยนำพาในเรื่องของความรักนะคะ ไปกันรอดนะเออไม่ว่าจะในเรื่องของ การวางแผนชีวิตนะคะจากตรงนี้พี่เห็นว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยค่ะนะคะสำหรับดวงคนเกิดวันจันทร์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะพี่ว่าในเรื่องของความรักนะคะในคู่ครองนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะนะในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของการงานการเงินพี่ก็ยังบอกว่าอาจดวงคู่กำลังมานะคะดวงคู่กำลังมาในเรื่องของการงานการเงินพี่ยังเห็นว่าเอ๊คนรักนะคะยังคอย support ยังคอยเป็นกำลังใจอยู่ใกล้ๆแม้ว่าบางทีเราเหนื่อยล้าเขาก็ยังคอยปลอบประโลมจิตใจ นะคะให้กำลังใจเราเป็นสร้างแรงบันดาลใจเราให้เราฮึดสู้ในทุกๆวันมีกำลังใจดีๆอยู่รอบข้างประมาณนี้นะคะนะในเรื่องของการเงินการงานแน่นอนค่ะกำลังใจดีการเงินการงานก็ต้องดีด้วยตามลำดับเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์อาจจะต้องแบบว่าณช่วงเนี้ยจะรู้สึกค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายจู้จี้จุกจิกอะไรเงี้ยขี้บ่นเป็น ธรรมดาเอาเป็นว่าณตรงเนี้ยคนรักของคุณเขาไม่ได้เบื่อหน่ายแต่อย่างใดเลยแต่พี่เกรงว่าคนรอบข้างอะค่ะนะเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเธอจุกจิกจังเลยอะไรอย่างงี้มันอาจจะมีผลในเรื่องของการงานนิดหนึ่งนะจ๊ะ โอเคค่ะต่อไปค่ะพี่จะพูดถึงในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเป็นยังไงบ้างสำหรับคนวันจันทร์นะคะสุขภาพนะอืม พี่เกรงว่าคือในเรื่องของสุขภาพเนี่ย อ่า ถ้าณช่วงนี้รู้สึกว่าเอ๊ะป่วยนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝนตกอะไรเงี้ยบางครั้งสุขภาพร่างกายเราก็จะมีภูมิตกบ้างอ่อนอ่อนแอเป็นชั่วคราวค่ะ ถ้าคุณทานยาพักผ่อนเพียงพอแล้วแน่นอนค่ะในช่วงอาอ่าอาทิตย์ที่ถึงเนี้ยต่อไปเนี้ยนะคะในเรื่องสุขภาพร่างกายของคุณนั้นจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะแล้วก็สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นั้นเรื่องเกี่ยวกับเด็กด้วยนะคะนะบางทีเราก็แบบว่าดูแลเขาจนที่เราลืมดูแลตัวเองหรือเปล่ามันทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะช่วงนี้เนาะโอเคด้วยความเป็นรักและด้วยความรักแหละห่วงใยแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าใจแต่ยังก็แต่ก็ต้องดูแลตัวเองเขาด้วยนะคะในช่วงนี้นะ ต่อไปค่ะเอ๊แล้วนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับเราโอเคค่ะคือไพ่ณตรงเนี้ยบ่งบอกว่า อยากบอกอะไรกับคุณ คือ ขอให้คุณนั้นน่ะค่ะนะอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับเอ๊ะบางทีเรานะคะการกระทำอะไรไปบางอย่างเนี่ยมันส่งกระพดเอ่อส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง คนที่คุณรักอะค่ะที่พี่มองลักษณะแบบนี้บางทีเราทำอะไรลงไปแล้วบางทีเราไม่ได้แคร์ อ่าผู้มีพระคุณหรือ อ่า คนที่เรารักอย่างจริงใจ นะคะไม่ว่าจะพ่อแม่เอยหรือลูกบุตรเอยเหมือนแค่เราก็เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างชัดเจนเด็ดขาดเนี่ยแหละแต่บางทีความรู้สึกเขาเขาอาจจะน้อยใจหรือเอ่ออยากให้คุณเห็นค่าเขามากขึ้นในช่วงนี้นะ นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะอ่ะต่อไปค่ะเอ๊แล้วนะคะ นะตรงนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ มีเลขนำโชคอะไรบ้างนะคะ จากตรงนี้นะ เอาเป็นว่าคือดวงเนี่ยในเรื่องของโชคลาภนะ พี่เห็นว่าหนึ่งหลักๆเลยอาจจะมาในลักษณะของ อ่า ในเรื่องของการทำงานก่อนเป็นหลักเลยนะคะ มุ่งมานะอุตสาหะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่เห็นลักษณะแบบนี้มากกว่านะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องของการทำงาน แต่ถ้าเลขนำโชคเนี่ยค่ะ พี่ว่าเลขจากคนรัก เลขจากเด็กนะคะ เลขจากลูกของคุณนะคะ เลขสาม เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขหก นะคะ สามเจ็ด หนึ่งหก สองสาม สองเก้า สี่สี่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ อืม สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะ เอาเป็นว่าในเรื่องของความรักของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรนะโอเคค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะ พี่เห็นว่าในเรื่องของคนโสดนะคะ คือณช่วงนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองค่อนข้างมากหน่อยนะคะนะ บางที อ่า เราอาจจะมีความสุขในสิ่งที่เราเป็นจริงๆ ไม่ได้ต้องการใครในช่วงนี้หรือเปล่าสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ สำหรับคนที่มีคู่โอเคค่ะ อาจจะต้องแบบว่าดูแลห่วงใยกันมากขึ้น รวมถึงนะคะ บางทีในช่วงโอกาสสำคัญวันพิเศษครบรอบอะไรอย่างเงี้ย บางทีคนคนนั้นคนรักของคุณนะคะนะ เขาคาดหวังนะคะ ให้คุณสนใจ ให้คุณใส่ใจ คุณอาจจะต้องมีของขวัญพิเศษให้เขาเล็กๆน้อยๆก็ได้แค่นี้เขาก็ดีใจแล้วล่ะนะนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะ อืม นะคะ เอาเป็นว่า อ่ะ เรามาดูกันในเรื่องของการงานการเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนในช่วงนี้คนเกิดวันอังคารน่ะ พี่เห็นว่าในเรื่องของการงานค่อนข้างหนักหน่วงเลยในช่วงนี้ แม้ว่าจะเป็นต้นเดือนก็ตามเถอะนะคะ รวมถึงนะคะ ตัวถ้า จากตรงนี้ในเรื่องของการงานการเงินติดขัดอย่างไร พี่เห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าแม่หรือพระแม่ต่างๆเนี่ยคุณขอพรท่านได้เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะ พี่ว่ามีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะคะ ค่อนข้างสูงเลยนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปค่ะในเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะ สุขภาพณช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องแบบว่า ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ ในเรื่องของสุขภาพของคุณนั้น ก็ยังสามารถที่จะดำรงใช้ชีวิตได้อย่างตามปกติอย่างแน่นอน ไม่ต้องมีอะไรที่ต้องกังวลใจนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ โอเคค่ะนะ พี่มองในเรื่องของลักษณะของการรอนะคะไพ่บอกอะไรกับคุณ เอาเป็นว่าพี่เห็นว่าสำหรับใครที่ต้องการ ได้งานทำ เอาพูดตรงๆว่าสมัครงานรองานแล้วงานเล่า พี่ว่าภายในพรุ่งนี้อาจจะมีข่าวดีนะคะ หรือในสัปดาห์นี้มีข่าวดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ สำหรับน้องๆท่านใดเนี่ย เออที่ต้องการศึกษาต่อหรือต้องการที่จะแบบเอ้ยไปสมัคร เพื่อฝึกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะ พี่ว่าเกณฑ์เนี่ยช่วงต้องการรอหรือต้องการสัมภาษณ์อะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ ไม่เกินวันที่ สามสิบ เดือนนี้แน่นอนนะคะ ทุกๆท่านมีข่าวดีในเรื่องของการงานการเงินนะคะนะแน่นอน รวมถึงอาจจะกรณีที่มีความรักแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ภายในช่วงเดือนนี้นะจ๊ะอ่ะต่อมาค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนั้นนะคะ ในวัน พรุ่งนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคมนั้น คุณจะมีโชคมีลาภไหมนะคะ พี่ว่าคุณมีโชคมีลาภ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แน่นอนนะจ๊ะนะ แต่ด้วยในเรื่องโชคลาภของคุณนี่อาจจะมาเข้ามาค่อนข้างเยอะและคุณค่อนข้างที่จะใจร้อนซะด้วยสิ พี่เป็นห่วงนะตรงนี้นะคะ เป็นห่วงนะตรงนี้เอาเป็นว่าอาจจะต้องในเรื่องของการระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายในเรื่องของอารมณ์นะคะ โมโหง่ายนะคะ หงุดหงิดง่ายหน่อยในช่วงนี้สำหรับคนเกิดวันอังคารนะ แต่โชคลาภของคุณพรุ่งนี้นะคะ คุณมีอย่างแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าเลขนำโชคนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะนะคะ ก็จะเป็นเลข ห้าหนึ่ง หนึ่งแปด สี่หก สามศูนย์ นั่นเองค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ต่อไปค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธ ท่านใดต้องการดูดวงส่วนตัวใช่ไหม ก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ แอดไลน์ม่านเขียวมาได้เลยค่ะนะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในเรื่องของความรักพี่เห็นว่า เป็น เอ่อ เหมือนลักษณะของความรักที่กำลังจะ อ่า งอกเงย หรือว่ารู้จักแล้วแหละ สานความสัมพันธ์กัน สำหรับคนโสด เอ๊ะ ยังไม่แน่ ยังคนโสดในคำว่าโสดอาจจะมีคนที่แบบว่าคุยกันอยู่ ดูใจกันอยู่นั่นแหละ มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นเลยนะ หรือถ้าใครโสดจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่ มีเกณฑ์ที่จะมีคนตกหลุมรักคุณแน่นอนค่ะนะ เอาเป็นว่าไม่ใช่เพียงแค่คุณแค่คิดไปหรือเป็นเรื่องของความรู้สึกทิพย์ๆไม่ใช่ มันคือเรื่องจริงนะคะ มันคือเรื่องจริงนะ เอาเป็นว่าในเรื่องของความรักค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในดวงของวันอาทิตย์ ที่ ห้า ตุลาคม พี่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยแหละนะ สำหรับคนมีคู่ เอาเป็นว่าอาจจะมีลักษณะของการที่ อ่า ตกลงปรงใจกันนะคะ ถ้ามีการขอแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเกณฑ์สมหวังค่อนข้างสูงเลย นั่น อ่า ชัดเจนนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ มาดูในเรื่องของการงานได้ไหม การงานนะตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะรู้สึกอึดอัดอยู่แหละเหมือนกัน บางทีเรา เราเนี่ยนะคะ อยากเลือกบางอย่างแต่ด้วยกฎระเบียบหรือองค์กรต่างๆ ทำให้เราต้องกระทำเช่นนั้นนะคะ ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนะคะ นะ เอาเป็นว่า นะ ตรงเนี้ยอยากให้คุณค่อยๆทำไปก่อนนะคะ ช่วงผ่านพ้นเดือนนี้ไปนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเนาะนะคะ ดวงวันที่ ห้า ตุลาคมเนี่ยนะ พี่เห็นว่าหลังจากผ่านช่วงเดือนนี้ไปนะ ถ้าคุณคิดจะขยายหรือเปลี่ยนงานคอยคิดอีกทีหนึ่งนะ ต่อไปค่ะ สำหรับในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพค่ะแน่นอนนะคะ ต้องมีความที่จะอุตสาหะหรือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหน่อยนะจ๊ะ รวมถึงงานค่อนข้างหนักหาเวลาผ่อนคลายความเครียดของคุณบ้างนะจ๊ะ อาจจะลักษณะของการอ่าน อ่า หนังสือ ที่รู้สึกผ่อนคลายงานที่คุณชอบวาดรูปฟังเพลง หรือ อ่า ดูซีรีส์หรือนะคะ ฟังพี่แบบนี้ก็ได้เพลินๆก่อนนอนนะจ๊ะ นะ มันทำให้คุณผ่อนคลายเหนื่อยจากการทำงานหนัก เพราะว่านะตรงนี้พี่เห็นว่าดวงคนที่เกิดวันพุธอะค่ะ ในวันที่ ห้า ตุลาคมเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะ เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ละ เออ รู้สึกเหนื่อยจังเลย อะไรอย่างเงี้ย ฉันยังพักผ่อนไม่เพียงพอเลย อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณสำหรับคุณ เอาเป็นว่าของคนที่เกิดวันพุธนะคะ พี่อยากให้คุณนั้นนะคะ เอ่อ ตั้งเป้าหมายในชีวิตหน่อยละกันนะคะ นะ อย่าท้อแท้ พี่เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ จากตรงนี้นะ พี่เห็นว่ามีเกณฑ์มีสิ่งดีๆเข้ามาแหละนะคะ มีโอกาสความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างสูงนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ณ ช่วงนี้มีโชคมีลาภเข้ามาไหมนะคะ ถามว่าโชคลาภนั้นมีไหมนะคะ พี่ตอบว่านะ โชคลาภนั้นนะคะ เอ่อ เล็กๆน้อยๆนะคะ เลขนำโชคของคุณนั้นคือเลขเก้า เจ็ดเก้า สองหนึ่ง หนึ่งสี่ แล้วก็สามค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่เกิด วันพฤหัสค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงของคุณนั้นจะเป็นเช่นไร อ่ะ มาดูพร้อมๆกันค่ะ อืม สำหรับคนที่เกิดนะคะ วันพฤหัสนะคะ นะ วันที่ ห้า นะคะ พี่เห็นว่าในเรื่องของความรักนะคะ ถ้ากรณีที่มีคู่ครองแล้ว อาจจะต้องแบบว่าค่อนข้างที่จะต้องอาศัย อ่า ความอดทนนะคะ แล้วก็บางทีอารมณ์ต่างๆเนี่ย ที่เราอะ เออ ต่างคนต่างร้อน บางทีทำอาจให้แก้วร้าวแตกแบบนี้ก็ได้ อาจต้องอาศัยในเรื่องของความอดทนนะคะ นิดนึงนะคะ ในช่วงของความรัก ถ้าคุณโสดนะคะ พี่แนะนำว่าช่วงนี้ยังไม่ ไม่ควรที่จะเปิดใจนะคะ ถ้าเป็นคู่ครอง มีคู่แล้วอาจจะต้องอยู่ด้วยกันด้วยความที่ต้องมีความรู้สึกว่า อ่า มีเรื่องเข้ามาให้กลุ้มอกกลุ้มใจแล้วกันนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนค่ะ เรื่องของการงานการเงินแม้ว่าที่จะมีการผิดใจกันทะเลาะกันอะไรแบบเนี้ย ในเรื่องของการงานนั้นเขาก็ยังคอย support คุณอยู่นะคะ นะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ แน่นอนคุณเป็นคนสวย คุณเป็นคน สวยอยู่แล้วนะคะนะ ในเรื่องของสุขภาพ แน่นอนค่ะ ไม่มีอะไรต้องกังวล คุณเป็นคนสวย เป็นคนน่ารักนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ นะ เอาเป็นว่า ณ ตรงนี้สุขภาพคุณค่อนข้างที่จะดีอยู่เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของอุบัติเหตุ ในเรื่องของการอะไรต่างๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ เอาเป็นว่า คือสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย พี่นะคะ พี่มองว่า อยากให้คุณนั้นนะคะคิดนะคะคิดในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดีอยู่ในศีลธรรมละกันพี่พูดแบบนี้นะคะนะเออนะคะพรุ่งนี้จะทำอะไรแล้วแต่นึกถึงในสิ่งดีๆเข้าไว้นะนะคะประมาณนี้นะอ่ะต่อไปจ้ะเลขนำโชคโชคลาภมีไหมนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโชคลาภมีไหมคำตอบค่ะโชคลาภได้จากเด็กนะคะนะนั่นเองค่ะนะอ่ะแล้วก็โชคลาภค่อนข้างมีค่อนข้างสูงเลยนะคะเลขนำโชคของคุณนั้นนะก็จะเป็นเลขสองแปด หกเก้า เจ็ดเจ็ด สองเก้าและห้าหกค่ะขอให้คุณโชคดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะคะอัดลงไปคลิปถัดไปนะจ๊ะ